พียงดื่มนม Hevisure Gold 2แก้วต่อวันเท่านั้นนะครับ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 1 และ 2 จะสามารถลดน้ำตาลในเลือดให้กลับไปที่ 5-6 มิลลิโมลภายใน 30 วันได้อย่างแน่นอนครับ ช่วยหลีกเลี่ยงโรคแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย และช่วยให้อายุยืนยาวขึ้นครับ ผมและเพื่อนร่วมงาน ได้ทำการศึกษาและวิจัยกันอย่างหนักในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เพื่อค้นหาวิธีแก้ไขในการช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาตะวันตกหรืออินซูลิน ในที่สุด เราก็ค้นพบ Hevisure Gold ซึ่งเป็นสุดยอดในการรักษาโรคเบาหวานทำไมผู้ป่วยเบาหวานถึงควรเลือก Hevisure Gold แทนการใช้ยาตะวันตกหรืออินซูลิน ซึ่งอย่างแรกผมรับประกันว่านม Hevisure Gold มีผลต่อกลไกการผลิตอินซูลินของร่างกายได้โดยตรงและรวดเร็ว นี่เป็นผลิตภัณฑ์นมเบาหวานเจ้าแรกแห่งประเทศไทย ที่ใช้สารออกฤทธิ์อินซูเมต ซึ่งหลากหลายการวิจัยได้พิสูจน์แล้วว่าอินซูเมตช่วยกระตุ้นการทำงานของตัวรับอินซูลิน ซึ่งจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อใช้ Hevisure Gold ครบคอร์สแล้ว ปริมาณอินซูลินในร่างกายจะถูกสร้างขึ้นให้เพียงพอต่อกระบวนการเผาผลาญ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และป้องกันภาวะที่แทรกซ้อนที่เป็นอันตรายได้ครับ อย่างที่2 Hevisure Gold เห็นผลเร็วและเห็นผลอย่างชัดเจน ผู้ป่วยที่ใช้ Hevisure Gold เพียงแค่ 2 แก้วต่อวันเป็นประจำนะครับ จะได้รับประโยชน์อันน่าอัศจรรย์ที่ผลิตภัณฑ์อื่นไม่สามารถให้ได้ในระยะเวลาอันสั้น อาการต่างๆ เช่น ตาผ้ามัว ชาตามแขนขา คันตามผิวหนัง หรือปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน และจะดีขึ้น 70% หลังจากการใช้งานเพียงแค่ 14 วันเท่านั้นนะครับ หลังจากการใช้นม Hevisure Gold ประมาณ 30 วัน สารอินซูเมตจะช่วยส่งเสริมการผลิตอินซูลิน และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยที่ 5-6 มิลลิโมลและรักษาเสถียรภาพในระยะยาว ซึ่งในขณะเดียวกัน การใช้นม Hevisure Gold ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติและปลอดภัย คุณสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือด โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยครับ Hevisure Gold ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกประเภท รวมถึงผู้ที่มีโรคอื่นรวมด้วย เช่น โรคหัวใจ ความดันโลหิต ไขมันในเลือดสูง ผู้ที่ทานมังสวิรัติ ผู้ที่แพ้แลคโตส จากการทดสอบจริงในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมานาน ดูดซึมยาก และผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอื่นๆ รวมด้วย ล้วนได้ผลลัพธ์ที่ดี น้ำตาลในเลือดจะถูกควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยที่ 6-7 มิลลิโมลหลังจากการใช้งานเพียงแค่ 30 วันเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวภาวะแทรกซ้อนอีกต่อไป ผลิตภัณฑ์นี้ ได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข และได้รับการรับรองความปลอดภัยของ GMP FDA ฮาลาล ดังนั้นคุณสามารถวางใจและไว้ใจได้เลยครับ ผู้ป่วยหลายคนที่ใช้เป็นเวลาประมาณ 1 เดือน พบว่าน้ำตาลในเลือดลดลงเหลือ 5-6 มิลลิโมล พวกเขาคิดว่าโรคนี้หายดีแล้วจึงหยุดใช้ Hevisure Gold นี่เป็นการตัดสินใจที่ผิดครับ ผมแนะนำให้ทุกคนอย่าหยุดกลางคันแบบนั้น ควรดื่ม Hevisure Gold อย่างน้อย 3 กระป๋อง เพื่อให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ยาวนานครับ